โลโลอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟนะครับ ประจำวันวันที่ 12 เนาะเดือน 11 นะครับ ก็ใกล้วันลอยกระทงแล้วนะ ผม ไม่แน่ใจว่าวันไหนวันศุกร์หรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีครับ พักผ่อนออกไป หาอะไรกินเนาะ เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย โอเค เรามาดูทองคำกันเลยนะครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์กันมา 2-3 วันนี้นะครับ ตัวทองคำเนาะที่เราอธิบายกันไปว่า ชุดนี้มันต้องเด้ง นะครับ มันต้องเด้ง แล้วก็ถ้ามาลงต่ออีกชุดหนึ่งตรงนี้ มันจะเป็น divergence ซึ่งมันเป็นแล้วนะครับ คือเหมือนว่าเป็นไปตามที่เราอยากให้มันเป็นเนาะ โอเค มี divergence เกิดขึ้นแล้ว นะครับ ลงมาจบในรูปแบบของ alternate shark นะครับ ตัวนี้มี pattern รองรับ เป็น alternate shark เป็น QML เนาะไหล่ซ้ายหัวราคาทำ high high นะครับ เป็น QML เป็น D point harmonic เป็น QML คือทุกอย่างมันครบมากอ่ะ มีโซนด้วยครับ ทุกอย่างมันครบแหละ เหมาะมากกับการที่เราจะ buy เนื่องจากว่า RR มันก็ ค่อนข้างคุ้มอ่ะ คือใครจะบอกว่ามันเสี่ยง มันก็เสี่ยงแหละ เนื่องจากว่ามันลงมาเป็นขาตรงๆแบบนี้เนาะ การชะลอตัวน้อยมาก เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะหลุดก็มี แต่ว่า RR มันคุ้มครับ ถ้าสมมติว่าอยากได้สักครึ่งหนึ่งของชุดที่วิ่งมาหรือ high เดิมอย่างเงี้ยครับ ก็ได้สัก1 ต่อ 4 ซึ่งมันคุ้มทุยมันคุ้มที่จะเล่น เข้าใจเนาะ มันคุ้มที่จะเล่น แล้วมันเป็นจุดที่ต้อง buy อ่ะ ก็เล่นไปตามระบบนะครับ ตัวนี้ลงมาจบในรูปแบบของ alternate shark นะครับ ไม่มีมุมมองอะไรเพิ่มเติมนะ เราก็แค่รอนะครับลุ้น นะลุ้นว่าเขาจะ ขึ้นได้ไหมลบนะ ลุ้นว่าเขาจะขึ้นได้ไหมที่ตำแหน่งนี้ แต่แบบดูลักษณะการทิ้งตัวลงมาเนาะ ค่อนข้าง เร็วและก็แรงนะครับสองแท่งถึงโซนแล้ว อันนี้อันตรายมาก แต่ก็ไม่แน่ครับ อาจจะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาก็ได้ภายในวันนี้ นะครับ ก็ดูต่อไปนะหาจังหวะในการ buy นะครับ stop loss เมื่อหลุดโซนแค่นั้นเลย ครับที่ถัดมา ถ้าเรามาดูว่า มาดูภาพใหญ่มากขึ้นอ่ะถ้าสมมติว่ามันหลุดแล้วกันอ่ะมันหลุดเราจะ หาจังหวะในการ buy นะครับ ที่ ตำแหน่งไหนได้บ้างเนาะอ่ะเราก็มาดูครับ ตรงไหนได้บ้างใช่ไหม โอเค ตรงนี้ไม่ได้ละ ตรงนี้ ดูก่อนนะ จริงๆตรงนี้มันก็พอได้นะ พัก 78.6 เนาะจบ 127.2 ก็คือบริเวณนี้ มีโซนอยู่นะครับจริง เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูโซนก่อนนะแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ก็ได้นะจริงๆอ่ะ ตีไว้2โซนแล้วกันเนาะ โอเค4 ชั่วโมง เอาประมาณนี้แล้วกัน โอเค อ่ะ วันนี้นะครับถ้าสมมุติว่าแนวนี้ มันเอาไม่อยู่ นะครับมันเอาไม่อยู่เนาะน่าจะลงมาที่2แนวด้านล่างนะครับซึ่งตรงนี้มี pattern รองรับอยู่นั่นก็คือเป็น butterfly นั่นเองนะครับเพราะว่าชุดนี้เห็นไหมครับชุดนี้พัก 78.6 เป็นจบ 127.2 B C tension ของ butterfly แล้วก็อย่าลืม จับ alternate AB รอบ CD นะครับก็จะเห็นว่าบริเวณนี้เป็นแนว PRC ของ pattern นี้ ครับเพราะฉะนั้นจุดนี้อาจจะเด้งจึกๆทิ้งตัวลงมา แล้วก็กลับตัวขึ้นได้ นะครับแล้วก็ตัว MACD เนี่ยก็มีสัญญาณ Divergence มาแล้วเพราะฉะนั้น ผมมองว่าน่าจะเด้งมาชน pullback นี่แล้วก็ลงต่อมาที่บริเวณนี้แล้วค่อย กลับตัวขึ้นเนาะน่าจะเป็นเคสนี้ซะมากกว่าไอ้ตรงเนี้ยถามว่าโอกาสขึ้นยังมีไหม จาก100ตอนนี้ให้อยู่ประมาณสัก60ละกัน ครับแต่ถ้าหลุดก็จะรอเล่นที่2แนวนี้นะครับ2576 2557นะแล้วที่แบบลึกสุดๆเลยนะแบบประมาณว่า คือมันจะจบตรงนี้แหละแต่ว่ามันจะทิ้งไส้ลงมาเก็บตรงนี้คือทิ้งไส้ลงมาเก็บตรงนี้ปุ๊บแล้ว fall back ขึ้นไป เนาะอันนี้คือเคสที่แบบจันไรสุดๆก็มีตรงนี้ครับ2532นะ มีอยู่ทั้งหมด3แนว3ราคาที่น่าสนใจวันนี้เนาะ อันนี้คือถ้ามันหลุดโซนบนนะ ถ้ามันหลุดโซนบน นะครับถ้ามันหลุดโซนบนก็มารอเล่นที่2576 2557นะครับ โอเคไหมก็คือคัดให้คัดทิ้งนะไม่ได้บอกว่าให้ทุกท่านเนี่ยมาถือออเดอร์ เป็นเบิ้ลๆไปอย่างนี้ไม่เอานะครับอย่างเช่นเราเล่นโซนนี้นะครับ สมมติเราเล่นโซนนี้ปุ๊บแล้วเราโดน stop loss ก็แพ้ไปนะครับแล้วก็มาวาง pending ใหม่อะไรเงี้ยเล่นแบบนี้นะเราจะไม่martingale ไม่เบิ้ลนะครับ มันเชื่อเถอะมันเหนื่อยมันเล่นยากครับ สู้เรา cut ขาดทุนแล้วก็มาเริ่ม เล่นใหม่ดีกว่า นะครับ โอเค A B C D มีป่ะ ลืมเลย พัก3 8 2ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นอกจากจะเป็นจบ Butterfly แล้วเนี่ย ยังเป็นจุดจบของ pattern ที่เป็น alternate ไม่ใช่สิ alternate จำไม่ได้วะ คือ วะอะไรวะ reciprocal อะไรสักอย่างเนาะ AB เท่ากับ CD ใช่ไหม reciprocal ใช่ปะวะ จำไม่ได้ คือเอาไงว่าผมอะช่วงหนึ่งผมไปเทรด Smart Money Concept อย่างเดียวเลย ไม่จับ Harmonic กันนะ บางทีก็ลืมชื่อนะ โอเค เอาเป็นว่ามันเป็นจุดจบของแต่จำสัดส่วนได้นะ แต่จำชื่อไม่ได้ โอเค มันเป็นจุดจบของAB เท่ากับ CD ด้วยนะครับ ตัวนี้พัก 38.2 ใช่ไหมBC ชั่นจบ 261.8 ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ อีกลักษณะหนึ่งก็คืออย่าลืมเช็คระยะจริงด้วย ระยะจริงจบตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอา แบบให้มันถูกต้องเลยเนี่ย เวลาเราตีโซนเราก็ต้องตี PRC แบบนี้ ให้มันเป็นกล่องครับ เนี่ยให้มันเป็นกล่อง เนาะ โอเค สรุปทองคำถ้าหลุดแนวนี้ให้มารอเล่นที่3แนวด้านล่างนะครับ 2576 2557 2532 นะครับ ตรงนี้เป็นแนวที่เราจะรอ รับ buy นะครับ ใครที่พอร์ตเล็กๆเนี่ยก็จะเล่นลำบากหน่อย เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็น 4 ชั่วโมง นะครับ มันเป็น 4 ชั่วโมง โอเค ที่เรามาดู time frame ย่อยก่อน ใน time frame เล็กๆเนี่ย มีจุดไหนที่ให้เราเล่นได้บ้าง ตรงนี้ buy ขึ้นมาได้ปะลองดูดิ พัก 31.2 จบ 113 เป็น cap ได้ปะ จริงๆมันก็ จะบอกว่ามันเป็น cap ได้ไหมเหรอ ดูเนี่ย ดูนะครับ ตัว XA เนี่ยมันต้องจบ 160.8 ตามหลักของตัว cap เนาะ BC extension เนี่ยอันนี้คือ BC extension นะครับ ก็คือลาก Fibo จาก B มา C นะครับBC extension มันควรจะอยู่ใกล้เคียงกับ XA เนาะจากเคสเนี้ยคือมันสุดแค่ตรงข้างบน มันก็แล้วแต่วิจารณญาณของเราอะ ถ้าเรามองว่า ไม่ใกล้ก็ไม่เป็นไรเว้ยเรามองเป็นโซนแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับ อ่ะโอเค จะเอาแบบนี้ อ่ะเราอาจจะมองเป็นโซนแบบนี้ เป็น PRC ของตัว Crab Pattern ไม่ผิดนะครับ เราก็หาจังหวะในการ buy โซนนี้แหละ นะครับ buy โซนนี้แหละแล้วแต่ท่านเลยท่านจะวางแบบไหน วาง buy อย่างนี้ โอเคไหม วาง buy แบบนี้ จากนั้นเนี่ย พอ buy เสร็จแล้วสมมุติว่าท่านเล่นตามนี้เนาะโซนนี้เนาะTP ตรงไหนใช่ไหมครับเราก็วัด Fibo นะครับจาก A มาจาก A นะครับมาหา D นะครับ เป้า harmonic เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย2เป้าเนาะ อันนี้ผมใส่เฉยๆนะมีทั้งหมด2เป้าแล้วก็อย่าลืมลากเส้น AC ลงมาด้วย ทำไมถึงต้องลาก AC เนาะพอเราลาก AC ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่า TP ไหนมันมีโอกาสไปมากที่สุดอย่างเช่น พอเราลากเสร็จแล้วปุ๊บรู้ละเฮ้ย เนี่ยสองอันเนี้ยมีโอกาส ไปมากเนื่องจากว่าเส้นกดมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม อันนี้เนี่ยมีโอกาสได้แน่ๆไอ้สองอันเนี้ยลุ้นลุ้นลุ้นเลย ลุ้นลุ้นเลย นะครับ บริเวณนี้ก็มีโซนนะครับรอรับอยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่า67.8 น่าจะเก็บได้ไม่ยากไอ้78เนี่ยจะฝืนๆหน่อย ครับเนี่ยวิธีการเล่นเรามีแค่นี้นะครับถ้าท่านมองว่าชุดนี้จบ pattern แล้ว หน้า buy ท่านก็ buy ครับแค่นั้นเอง buy นะครับ stop loss อยู่นี่ก็ได้หรืออยู่หนึ่งหรือต่ำกว่าโซนได้ TP1 TP2 นะครับหรือเอาให้มันแบบดีๆหน่อยก็1ต่อ2ให้มันได้เนี่ยประมาณนี้1ต่อ2นะครับก็กำลังดีนะ โอเคไหม ลงมาจบ pattern นะครับบริเวณนี้เป็น แนว PRC หรือ Potential Reversal Zone นั่นเองคือโซนที่มีโอกาสกลับตัว แล้วก็ buy นะครับ TP1 TP2 นะครับแค่นั้นเองนะครับนี่คือวิธีการเล่นง่ายๆเลยแล้วก็อย่าลืมไอ้ตำแหน่งที่เรา buy เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเนี่ยตาสีตาสา buy ถูกไหม มันเป็นแนว QML ด้วยถูกไหมครับไอ้ที่เรา buy เนี่ยมันเป็นแนว QML ด้วยไม่พอ มันเป็นอะไรอีกครับมันเป็น อะไร มันเป็น D point ของ alternate chart ไงเห็นไหมครับ โอ้โห ทุกอย่าง confirm หมดเลยอ่ะ ถูกไหมทุกอย่าง confirm หมดเลย ถ้ามันจะขึ้นจริงๆ ถูกไหมถ้ามันจะขึ้นจริงๆเราอาจจะ run ไปออก TP แรกของชาร์กภาพใหญ่ ก็ได้เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของการ เล่นนะครับการเทรดแบบ Multi Time Frame เนาะก็คือดูภาพใหญ่จบตรงไหนแล้วก็อาจจะไปดูส่วนย่อย ก็คือดู pattern ย่อยๆเพื่อเข้าอีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับ ตามทันไหมมันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเอาแบบหลักการง่ายๆก็คือมันจบ alternate chart นี่แหละไอ้ภาพใหญ่นี่แหละเนี่ยตัวเนี้ย มันจบภาพใหญ่ตรงนี้แหละเราก็เลย buy อย่างนี้ก็ได้ครับ stop loss ก็เนี่ยตรงนี้ นะครับ TP ก็ที่50แค่นั้นเลย นะครับแค่นั้นเลย โอเค อ่ะขายของนิดนึงครับใครที่สนใจนะครับวิธีการเทรดในลักษณะประมาณนี้ นะครับก็สมัครเข้ามาได้นะครับสมัครเข้ามาได้300 บาทต่อเดือน สมัครผ่าน YouTube หรือว่าโอนเข้าบัญชีก็ได้ตามนี้เลยนะครับ มีคอร์สเรียนแถมให้ด้วยครับ ในคอร์สเรียนเนี่ย ก็จะมีทั้ง Harmonic และ Smart Money Concept นะครับตามนี้นะประมาณ15 ชั่วโมง ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมวิเคราะห์ให้ในวันนี้อยู่ในคอร์สเรียนทั้งหมดนะครับมันอยู่ที่ทุกท่านเรียนแล้วเนี่ย จะหยิบ คือว่าจะหยิบออกไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะเข้ามาอยู่ใน Discord นะครับประมาณนี้เนาะ ผมก็จะส่งให้ ทุกวันนะครับทุกเช้าประมาณนี้นะครับ ก็มีทั้ง Smart Money Concept แล้วก็ Harmonic ปะปนกันไปนะครับ ปะปนกันไปเนาะ ถัดมาใครที่สนใจบอทร้านทองคำก็ ซื้อขาดได้ครับ 3,950 บาทหรือ990 บาทจำไม่ได้เนี่ยประมาณนี้นะครับข้อมูลก็เข้ามาอ่านได้นะอยู่หน้าเพจก็มี นะครับmy Facebook มีครับ ตรงนี้เลยนะ ก็กำไรมาแล้ว267เหรียญนะครับ267เหรียญ บอทตัวนี้ต้องรันที่1,000เหรียญ1,500นะครับแต่ว่าผม จะเติมไว้แค่300เนาะช่วงไหนที่มันโดนลากผมถึงจะเติมเข้าไปช่วงนี้ครับโดนลากก็เลยเติมเงินเข้าไปนะครับพอเติมพอมันแก้ออกแล้วก็ถอนออกคือแก้ ตัวที่มันโดนลากเนี่ยแก้ได้นะครับพอแก้ได้แล้วเนี่ยก็ถอนเงินออกมันเลยทำให้ max drawdown เนี่ยสูง นะครับ max drawdown สูงแล้วก็ gain กับ absolute gain เนี่ยมันไม่เท่ากัน นะ ประมาณนี้เลย นะครับก็มาดูได้เนาะ My Facebook อยู่หน้าเพจมีครับบอทตัวนี้ซื้อขาดได้ครับ เอาไปรันแล้วก็จะสอนเรื่องของการทำ Optimize ด้วย นะนี่ไง เนี่ยครับอธิบายการทำงานของบอทแล้วก็ การ Optimize หาพารามิเตอร์หมายความว่าท่านซื้อขาดไปเนี่ยท่านก็ ไปทำ Optimize เพื่อรันคู่อื่นทำเป็นฟาร์ม คือฟาร์มบอทน่ะ เหมือนผมตอนนี้ครับคือไอ้บอทตัวนี้แหละเรารันทองไปด้วย1อันแล้วก็รัน UJ 1อัน นะครับ ลองดูนะสมมติไอ้ตัวเนี้ยกำไรเดือนหนึ่ง100เหรียญอีกตัวหนึ่ง150อย่างเงี้ย พอรวมกันเนี่ยมันก็เยอะนะครับไม่ได้น้อยๆนะ เพราะเนี่ยลองดูว่าถ้าเรามีสัก10ตัวเนี่ย ตัวละ50เหรียญ100เหรียญเนี่ยเดือนหนึ่งมันเยอะนะ ก็เลยแนะนำว่าให้แบบอยากให้มีบอทที่แบบดีๆสักตัวหนึ่ง ยืนพื้นไว้นะครับในระหว่างที่เราฝึกเทคนิคเนี่ย มันจะได้ไม่ต้อง รีบร้อนนะถูกปะสมมติวันนี้เราเทรดขาดทุนใช่ปะ แต่บอทมันเล่นมีกำไรให้เราเนี่ยอย่างน้อยเราก็เบาใจ นะครับ ลองนึกนะครับอย่างเช่นช่วงที่ผมเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยนอนโรงพยาบาล 2-3 วันเนี่ยเรา มันไม่มี feel เทรดเนาะเราก็ไม่เทรดเนาะ เราไม่มีรายได้นะ แต่ระหว่างนั้นเนี่ยเผอิญว่าเรามีบอท run เนี่ยซึ่งเขาเทรดให้เราเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสบายใจมากขึ้นอย่างน้อยมันมีตังค์เข้า ใจเนาะว่าเนี่ยก็เลยเป็นเขาเรียกว่าแนะนำแล้วกันว่าท่านควรจะมีบอท ไว้เทรดให้เราอัตโนมัติแล้วก็เทรดมือไปด้วยจะดีมากแล้วก็ในระหว่างที่ท่านกำลังฝึกเทคนิคไม่ว่าจะของใครก็ตามเนาะไปโรงเรียนเนี่ยไปโรงเรียนที่อื่นมาเนี่ย ถ้าท่านมีบอทดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ย run ไว้เบื้องหลังเนี่ยผมว่ามันจะดีมากมันทำให้ท่านไม่ต้องรีบร้อน นะครับไม่ต้องรีบร้อนที่จะ คือไม่ได้ร้อนวิชา เข้าใจปะเหมือนคือประมาณว่ามีมันจะส่วนใหญ่เนาะมันจะเป็นประมาณว่าพอมาโรงเรียนเสร็จแล้วเนี่ยก็อยากจะเอาไอ้ความรู้ใหม่เนี่ยไปเทรดเพื่อทำเงินเนาะแต่หารู้ไหมว่าเราเนี่ยยัง เขาเรียกว่ายังไม่ชำนาญนะยังไม่แม่นระบบยังไม่เข้าใจระบบจริงๆเราเอาไปเทรดมันก็ขาดทุนเนาะ แต่ถ้าเราพอเรามีบอทเนี่ย มันก็ทำให้เราแบบเหมือนช้าลงได้บ้างเหมือนบางเนี้ยขี้เกียจ ก็ไม่เทรดก็ได้ อะไรเงี้ยเนาะแนะนำไว้นะครับโอเคทองคำก็แผนประมาณนี้ นะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ